สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกหน่อย วันที่ ยี่สิบหก เดือนห้า ปี หกแปด นะครับผม เอ่อ เมื่อวานนี้เขาเป็นฮานอยพิเศษ แปดหนึ่งหนึ่งแปด นะ แล้วก็เข้าเป็นฮานอยกาซาดนะ สามเจ็ด เข้าเป็นตัวเน้น เข้าสองฮานอย หลุดสองฮานอย นี่แหละเข้าวันละหน่อยสองหน่อยนะ อ่ะ มาตามกันต่อนะครับนะ มาเริ่มจากฮานอยกาซาดนะครับ ฮานอยกาซาดนะครับ ศูนย์มา ศูนย์กับเก้ามา ศูนย์กับเก้านะครับ ก็จะมี ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด เก้าสี่ เก้าห้า แล้วก็เก้าเจ็ดกันนะครับ ศูนย์สอง เก้าสอง ศูนย์แปด แล้วก็เก้าแปด ตัวฟันนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นศูนย์นะ สำหรับตัวเน้นนะครับ ก็จะมี ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด แล้วก็เก้าสี่ ฮานอยแรก ฮานอยกาซาดนะครับ ก็จบไปแล้วเนาะต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยพิเศษนะครับ วันนี้ก็จะมี หกกับห้า หกกับห้านะครับ หกสาม หกแปด หกเก้า ห้าสาม ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้า ตัวกันนะครับ หกสี่ ห้าสี่ หกสี่ ห้าสี่ หกเจ็ด มา แล้วก็ห้าเจ็ด ตัวฟันนะครับ เป็นเลขหก ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี หกสาม หกแปด หกเก้า แล้วก็ห้าสาม ฮานอยพิเศษนะครับ จบไปแล้ว หกกับห้าเนาะ ต่อไปก็จะเป็น ต่อไปก็จะเป็นปกติ ปกติก็หกกับห้าเหมือนกัน นี่แหละวันนี้หกกับห้านี่แหละ หกสามห้า มีหกมีสามมีห้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หก หกแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าแปด ตัวกันนะครับ หก เก้านะ หกเก้า ห้าเก้า หกสามนะ หกสี่ อ่ะ หกมา ตัวเน้นก็จะมีหกแปด หกหนึ่ง หกศูนย์ แล้วก็ห้าหนึ่งนะครับผม หกศูนย์ หกหนึ่ง หกแปด ห้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกแปด แล้วก็ห้าหนึ่งนะครับผมนะ หกกับห้าเหมือนกันเลยวันนี้ เรียบร้อยเนาะ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น นอยสุดท้าย วี ไอ พี นี่แหละ หกกับห้า นี่แหละวันนี้ ก็จะมี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ตามด้วยห้าสาม ตัวกันนะครับ หกสอง ห้าสอง หกสี่ แล้วก็ห้าสี่ หกแน่นอน ตัวเน้นก็จะมีหกสาม หกหนึ่ง หกศูนย์ หกสาม หกหนึ่ง หกศูนย์ แล้วก็ห้าหนึ่ง อ่ะเรียบร้อยเนาะ สามนอยวันนี้นะหกกับห้านะ ขอให้มาแล้วกันขอให้มาสองนอยนะในสามนอยนี้นะขอให้มาสองนอยนะ พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะขอให้มาสักสองนอยก็พอละ สามนอยนี่คงจะเป็นไปไม่ได้นะ เอ่อต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวเลขนะครับสามตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลขห้า เลขหกแล้วก็เลขสามนะครับผมห้าหกสาม พี่ท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วเอาตัวเด่นมาจับคู่กันได้เลยนะห้าหกสามนะหรือว่าเวลาไปซื้อก็ ขอให้เน้นห้าเน้นหกแล้วก็เน้นสามก็แล้วกันนะ ห้าหกสามสามฮานอย ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ